วันนี้ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับทุกท่าน ในเรื่องราวของการเตรียมตัวรับมือภัยพิบัติ แล้วก็วันนี้ก็จะรีวิวกระเป๋าเป้ฉุกเฉินด้วยนะคะ เพื่อเป็นไอเดียในการจัดกระเป๋าฉุกเฉินให้ทุกท่านได้ไม่มากก็น้อยค่ะ ในการจัดกระเป๋าฉุกเฉินนั้น ควรเตรียมพร้อมให้ทุกคนในครอบครัวนะคะ คือแต่ละคนมีกระเป๋าเป็นของตัวเอง เผื่อเหตุการณ์พลัดหลงหรือแยกจากกัน เขาจะได้มีอาหารและอุปกรณ์ยังชีพ แล้วก็อย่าลืมให้ความรู้แก่สมาชิกในครอบครัวด้วยนะคะว่าของในกระเป๋านี้มีอะไรบ้างและใช้ยังไง จึงได้มีโอกาสไปอบรมการเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัติ กับหน่วยงาน MSB และหน่วยความมั่นคงของประเทศสวีเดน มีตอนหนึ่งเขาบอกว่า หลังจากระบบล่ม คือสัญญาณโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต ธนาคารและสื่อล่ม คุณมีเวลา1 ชั่วโมงในการเตรียมตัว เพราะหลังจากนั้นจะวุ่นวายมาก แล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆ